ใช้บริการนายหน้าจะดีเหรอ คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับผมเก่งขายอสังหาริมทรัพย์รับปุ๊บขายปั๊บนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านการขายอสังหาริมทรัพย์จังหวัดเชียงใหม่ รัศมีไม่เกินวงแหวนรอบสามนะครับข้อดีของการใช้บริการนายหน้าข้อที่หนึ่งเนี่ย นายหน้าจะเป็นที่ปรึกษาทุกขั้นตอนในการขายอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันจะต้องเกี่ยวข้องกับหลายฝ่ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎหมายเรื่องธนาคารเรื่องของระบบสาธารณูปโภคต่างๆเรื่องพวกนี้ไม่ต้องกังวลใจเลยครับเพราะมันเป็นความเชี่ยวชาญของเขาข้อดีข้อต่อไปของการใช้นายหน้าจะช่วยเพิ่มโอกาสในการขายบ้านได้ดีมากขึ้นเขามีความเชี่ยวชาญในการทำการตลาดโฆษณาเขารู้ว่าจะต้องขายบ้านได้ยังไงเขารู้ว่าเขาจะต้องขายใครเขาจะต้องติดต่อใครและที่สำคัญคือเขามีฐานลูกค้าในมือเขาอาจจะใช้เวลาในการขายแค่หนึ่งเดือนบางคนเขาอาจจะใช้เวลาในการขายแค่หนึ่งวันบางคนเขาอาจจะใช้เวลาแค่หนึ่งชั่วโมงหรือบางคนเขาสามารถเสนอได้ทันทีหลังจากที่รู้ว่าท่านขายบ้านต่อไปนายหน้าเนี่ยช่วยเพิ่มโอกาสในการขายบ้านให้ได้ราคา ดี หลายคนอาจจะเข้าใจว่าอุ้ยถ้าใช้นายหน้าบ้านฉันน่ะจะต้องขายได้ถูกแน่นอนเลยและนายหน้าเนี่ยก็จะเอาไปขายราคาแพง ซึ่งตรงกันข้ามกันเลยนะครับนายหน้ามีความเชี่ยวชาญในการประเมินราคาอสังหาริมทรัพย์เพราะฉะนั้นเขาจะสามารถตั้งราคาขายที่เหมาะสมแล้วก็ผู้ขายเองเนี่ยจะได้ประโยชน์สูงสุดอีกทั้งนายหน้าเนี่ยเขาจะมีความรู้เรื่องของความต้องการทางการตลาดว่าตลาดต้องการบ้านแบบไหนอสังหาแบบไหนหรือราคาคู่แข่งเป็นแบบไหนเขาก็จะสามารถตั้งราคาที่เหมาะสมได้นะครับข้อที่สี่ครับใครๆก็กลัวเรื่องนี้เรื่องค่าใช้จ่าย ถ้าเราใช้บริการนายหน้านายหน้าช่วยจ่ายเรื่องค่าการโฆษณาหรือการตลาดผู้ขายไม่ต้องจ่ายและไม่พอมันก็จะช่วยเพิ่มโอกาสในการขายได้มากขึ้นแล้วก็เซฟประหยัดเงินของเราได้เยอะเลยนะครับไม่ได้ขายก็ไม่ต้องจ่ายครับ ข้อที่ห้าบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้ราบรื่นเสมอไปนายหน้าน่ะจะช่วยคลี่คลายความกังวลทั้งหมดนะครับไม่ว่าเรื่องการตั้งราคาการเจรจาต่อรองการโอนกรรมสิทธิ์การที่จะต้องดีลกับเจ้าหน้าที่ทางราชการดีลกับเจ้าหน้าที่ทางธนาคารนายหน้าเป็นคนดูแลจัดการให้หมดสำหรับคนที่ไม่มีเวลานายหน้าจะช่วยให้เราเนี่ยประหยัดเวลาขึ้นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ไม่ต้องเสียเวลาในการหาข้อมูลในการทำความเข้าใจในการดำเนินการต่างๆไหนจะต้องรับโทรศัพท์อีกเป็นร้อยๆสายนี่แหละครับคือข้อดีของนายหน้าถ้าเราไม่สามารถดู YouTube และผ่าตัดแทนหมอได้ฉันใด การขายอสังหาริมทรัพย์ให้ฉับไวเราคงไม่สามารถทำเองได้ฉันนั้นล่ะครับ ถ้าท่านเลือกที่จะใช้นายหน้าได้ถูกต้อง นายหน้าที่มีความเชี่ยวชาญ แล้วก็ทำงานอย่างมีมาตรฐานมีจรรยาบรรณ รับรองว่าการขายอสังหาริมทรัพย์ของท่านนั้นจะเป็นเรื่องง่าย เหมือนดีดนิ้วเลยนะครับ เก่งขายอสังหาริมทรัพย์ก็มีเรื่องราวดีๆ จะมาฝากท่านเพียงเท่านี้นะครับ ท่านสามารถติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ในช่อง YouTube เก่งขายอสังหาริมทรัพย์นะครับ หรือติดตามเยี่ยมชมอสังหาริมทรัพย์สวยๆในเพจ Facebook นะครับ ขายบ้านที่ดินคอนโดเชียงใหม่ ราคาสบายกระเป๋า โดยเก่งขายอสังหาริมทรัพย์ หรือถ้าท่านอยากปรึกษากับเราสามารถติดต่อทีมงานของเราได้ในช่องทาง ไลน์ แอดนะครับ แอทเก่ง real estate ครับ